ขอโอกาส <coughs> วันนี้อนุสนธิต่อจาก ที่ผ่านมา โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการประพฤติพรหมจรรย์ของเรานี่แหละ ถ้างานทุกงาน ใครก็ตามทำงานอะไรก็ตามไม่รู้จักจุดประสงค์ ไม่รู้ถึงซึ่งประโยชน์ ความขยันหมั่นเพียรจะลดลง ความขยันหมั่นเพียรจะน้อยลงความเกียจคร้านจะเกิดขึ้นมาครอบงำจิต ทำให้งานทุกงานนั้นไม่เจริญ เจริญก็เจริญน้อย และก็เจริญได้ยากด้วย เหมือนกันกับเราเข้าปริวาสกรรม ครูบาอาจารย์ผู้รู้ ถึงซึ่งประโยชน์ ก็มีความภาคเพียรพยายาม สมาทานวัดทุกวันทุกวัน ไม่ให้ขาด และนอกจากนั้นวัดปฏิบัติอื่นๆข้อวัดต่างๆก็พยายามหมั่นศึกษา เมื่อหมั่นศึกษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัตินั้นๆ <coughs> เพื่อความสมบูรณ์บริบูรณ์แห่งวัด อันนี้รู้ถึงซึ่งประโยชน์แล้วจะเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าผิดวัด วัดเสียอะไรต่างๆมันก็มีโทษ มีโทษ เมื่อรู้อย่างนี้ก็ระมัดระวัง ไม่ให้มันเกิดโทษ อย่างยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ปริวาสกรรมไปตามลำดับ <coughs> ถ้าหากว่าทำผิดอาบัติ สังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่งอีก วัดที่อยู่มาทั้งหมดเสียสิ้น <coughs> โละทิ้งหมดเป็นโมฆะทั้งสิ้นเลย เมื่อรู้อย่างนี้ก็พยายามทีนี้ไม่ให้มันเกิดซ้อนอีก ดังนี้เป็นต้น อันนี้เรียกว่าผู้เข้าใจแล้วนะ ย่อมระมัดระวังมันจะเสียหาย ถ้าเสียหายแล้วก็ทำให้ จิตใจ เศร้าหมองขุ่นมัว นอกจากเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วยังไม่พอ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เกิดทุกข์เท่านั้นยังไม่พอยังกั้นการบรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานด้วย เมื่อรู้อย่างนี้เข้าใจอย่างนี้แล้ว ครูบาอาจารย์ก็พยายามประคับประคองประคบประหงม ให้อยู่ในวัดปฏิบัติที่สมเด็จพ่อ บัญญัติไว้ เมื่อการอยู่ปริวาสกรรมเป็นไปตามพระธรรมวินัยแล้ว ก็ย่อมทำให้จิต แช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว เมื่อจิตแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วอันนั้นคือประโยชน์ ผลของ การปฏิบัติปริวาสกรรมถูกต้อง เมื่อจิตใจผ่องใส แช่มชื่นเบิกบานแล้วโอกาสจะได้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพาน ก็ย่อมเกิดขึ้น ประโยชน์ เป็นอย่างนั้น ถ้าผู้อยู่ปริวาสกรรมเข้าใจอย่างนี้แล้วก็พยายามระมัดระวัง เพียรพยายามยากขนาดไหนก็ พยายาม ให้มันอยู่ในหลักของพระวินัย แล้วก็จะเป็นไปเพื่อความโล่งโปร่งของจิตใจเพื่อความเย็นของจิตของใจความสุขก็เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ ข้อนี้ฉันใด การที่หลวงตาได้ปรารภ <coughs> ธรรมะมาหลายวันแล้ว ว่าจุดประสงค์ของการประพฤติพรหมจรรย์ หรือการบวชนั้นเพื่อประโยชน์อะไร มีประโยชน์อะไรบ้าง จึงอยากให้ครูบาอาจารย์ผู้ยังไม่ได้ศึกษาผู้ใหม่ ให้เข้าอกเข้าใจจะไม่ได้เป็นบาป เพราะบางทีมันไปดูถูกเหยียดหยามพระเจ้าประสงค์ผู้ทรงศีล ดูถูกอย่างไร คล้ายๆกับว่าไม่มีสติไม่มีปัญญาหาเลี้ยงชีพ ความคิดของคนบางคนมันมี หลวงตาก็เคยคุ้นเคยเรื่องเหล่านี้มา บางทีก็ได้ยินคนนั้นคนนี้พูดที่เขาไม่ศรัทธาเลื่อมใส นั่งหลับตามันได้อะไร ดูดิ พระนี่เป็นคนพูด หลวงตาชวนพระรูปหนึ่ง <coughs> ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นปี 2530 หลวงตาไปจำพรรษา 2529 ที่วัดพิชโสภาราม <coughs> เมื่อไปตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรบุญเรืองสารโท ก็เมตตาทุกสิ่งทุกประการ ทั้งที่อยู่ที่อาศัยอาหาร อะไรต่างๆไม่ได้ออกบิณฑบาต หลวงตาพร้อมคณะ และปีแรกประมาณ30หรือ32นี่แหละไม่มาก ก็พยายามตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติสงสัยอะไรก็ส่งอารมณ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตา <coughs> เปิดโอกาสภาวนาตัวไว้เลยเสมือนพ่อเสมือนแม่ ไม่ต้องเกรงหลวงพ่อไม่ต้องกลัวหลวงพ่อ ถ้าคิดว่าหลวงพ่อเป็นพ่อ ถ้าคิดว่าหลวงพ่อนี่เป็นพ่อ ก็ให้คิดเสียใหม่ เพราะว่าลูกกับพ่อย่อมกลัวกันบ้าง แต่ลูกกับแม่ไม่กลัวกัน หิวนมเวลาใดเข้าหาแม่ทันที หิวนมเวลาใดเข้าหาแม่ทันที แม่ก็เมตตาตลอด หลวงพ่อก็เลยภาวนาไว้ถ้าพวกท่านทั้งหลาย คิดว่าหลวงพ่อเป็นพ่อน่ากลัวหน่อย ก็ให้คิดว่าหลวงพ่อนี่เป็นแม่ก็แล้วกัน ดูดิ ความเมตตา ธรรมดาลูกไม่กลัวแม่เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าครูบาอาจารย์ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมสงสัยเรื่องอะไร หรืออยากจะสนทนาธรรมกับหลวงพ่อเมื่อหลวงพ่ออยู่วัด และไม่ได้ทำอะไรนั้น นิมนต์ตลอด24 ชั่วโมงเลยดูดิ หลวงตาก็มีโอกาสเข้าอยู่บ่อยๆไม่สบายใจเรื่องอะไร เป็นทุกข์ใจเรื่องอะไรติดขัดเรื่องอะไร พระเดชพระคุณหลวงพ่อชี้แจงแสดงจนโล่งโปร่งซะเลย เข้าไปหาแต่ละครั้งนี่ มันเหมือนกันกับ ยาชโลมจิต ที่เคยเป็นทุกข์ก็คลายทุกข์ ถ้าสงสัยอะไรก็หมดความสงสัย เมื่อประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรจนได้เวลาแล้วหลวงตาก็กลับมา <coughs> เมื่อกลับมาก็คิดว่าโอ้เราไปปฏิบัติธรรมจำพรรษามีประโยชน์มากจริงๆก็ตั้งจิตตั้งใจอยากจะให้ พระเจ้าพระสงฆ์ของเราในผู้ มีบุญมีกุศลจะได้ประพฤติปฏิบัติเต็มที่บ้าง ปี 30 นี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยชวนพระรูปหนึ่ง <coughs> ชวนพระรูปหนึ่งไป ปฏิบัติธรรมที่วัดพิโสภารามบอกว่าท่านสอนดีมาก ก็พูดในท่านฟังท่านก็เลยไปด้วย เมื่อไปแล้วมันไม่เป็นเหมือนใจเราคิด <coughs> พอไปเห็น ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเดินจงกรมช้าๆขวาย่างหนอเดินใครเดินมันนะ แล้วก็ไปนั่งหลับตาภาวนา พระรูปที่หลวงตาชวนไปนั้น เขาก็เลยมาคิด หลับตาได้อะไร สู้อ่านหนังสือไม่ได้หรอก ถ้าอ่านหนังสืออย่างเราจะได้ความรู้ อ่านวินัยก็เข้าใจเรื่องวินัยอ่านธรรมะก็เรื่องเข้าใจในธรรมะ เรื่องบุญเรื่องบาปอะไรเราก็รู้อันนี้นั่งหลับตามาได้อะไร ดูดิขนาดพระนั่นเนี่ย ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเรานึกให้มันซึ้งๆชัดเจนพระพุทธเจ้าของเราเสด็จออกเรียนจบทุกศาสตร์18 ศาสตร์ เมื่อพระองค์เสด็จออกอภิเนกสกรมเสาะแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ คือความพ้นทุกข์ได้แก่พระนิพพาน พระองค์ก็ไม่ได้มีหนังสืออะไร ประพฤติปฏิบัติ ดูเนี่ย มันน่าจะคิดสักนิด แต่มิจฉาทิฏฐิมันเกิดขึ้นกับพระรูปนั้นก็เลยมานึกมาคิดดังที่พูดมา ไม่ได้ประโยชน์อะไร นั่งหลับตาเฉยๆเดินช้าๆมันได้อะไร ก็เลยเมื่อคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ก็เลยไปชวนพระใหม่ มันสมัยครั้งพุทธกาลมันก็มีนะ ไปชวนพระใหม่ ได้ 4-5 รูป พระใหม่ไม่เข้าใจก็ปฏิบัติตามเลย ไม่มาเดินโยกมไม่มานั่งภาวนา แล้วก็อ่านหนังสือดูดิ เวลามันความโง่มันครอบงำจิตมันโง่อย่างนี้ หลวงตาก็เลยมานึกมาคิดโอ้จากนี้ไปเราไม่ควรจะชวนใคร ใครมีบุญวาสนาบารมีที่เคยสร้างสมอบรมบำเพ็ญมาด้วยกัน ก็ขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันหลวงตาก็ตั้งใจจากนั้นมาไม่ชวนใครเลย ขนาดออกมาอยู่วัดบ้านกระบอกปีแรกก็ไม่ชวนครับ นี่ไม่ชวนครับ <coughs> มีผู้กอบมาพระครูวิจิตรสุตาที่คุณพระครูสุตวราธร เป็นต้น ออกมานะ พระใหม่บวชวันนั้นบวชวันเข้าพรรษาหลวงตาก็ไม่ชวน แต่เขาก็ออกมา มาเองแล้วสะดวก หลวงตาก็เลย เอาตามเหตุแห่งกรรมก็แล้วกัน ถ้าเคยสร้างบุญกุศลสร้าง บารมีธรรมร่วมกันมาเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานกันมา กรรมจะจัดสรรให้ หลวงตาจากนั้นมาก็เลยไม่ชวน ดู หลับตาได้อะไรดูเนี่ย ถ้าเราพิจารณาตามหลักนี้ หลับตามันเห็นไกล ลืมตามันเห็นใกล้ อย่างที่เดี๋ยวนี้ถ้าเราลืมตาขึ้นมานะ สิ่งที่มันมืดเราก็ไม่เห็นแล้ว เห็นเฉพาะที่แสงสว่างบ้าง เท่านั้นเองลืมตา แต่หลับตาถึงกรุงเทพถึงต่างประเทศก็ได้ ถึงนรกถึงสวรรค์ก็ได้ถึงพระนิพพานก็ได้ ถ้าเราคิดให้มันซึ้งๆมันจะได้เข้าอกเข้าใจ อันนี้หลวงตา <coughs> ก็เลยนำมาปรารภ วกเข้ามาหาหลักธรรม ครบแล้วเนาะ เอานิมนต์ซะ